อ้าวไอ้ลุง โอ้เฮ้เอาโอ้เฮ้อะไรครับผมโอ้เฮ้มันจะแรปยังไงฮะลุงคุณลุง คุณลุงเป็นคนทำเหรอเรื่องนี้ฮะคุณลุงเป็นทำเหรอฉันบอกนายแล้วไง นายไม่ควรจะมาทำงานอยู่ตรงนี้นะไอ้พ่อหนุ่มน้อยและตอนนี้ นายอ่ะ ก็เป็นเหยื่อรายต่อไปของฉัน เอาวัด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 วิ่งกลับไปข้างในโอ้โห ดูครับผมมันจะไล่ฆ่าผมแต่มันไม่มีแรงอะ <laughs> เลยเดินแค่นี้จะมาไล่ฆ่าผมโอ้ยจะตลกไปไหนเนี่ยเรียบร้อย อันแล้วก็หายไปแล้ว โอ้แล้วก็หายไปแล้ว โอ้นั่นเกือบไปแล้วนะเนี่ยแต่ต้องโทรหาตำรวจแล้วล่ะโอเคครับผม เอาสุดท้ายเราก็ต้องโทรหาตำรวจโทรหาตำรวจนะครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งโทรแม่งเลย กึ่ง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 ฮัลโหล อันนี้คือสถานีตำรวจมีอะไรให้เราช่วยไหมเออคือว่าผมต้องการความช่วยเหลือครับผมมันมีไอ้เจ้าชายเออไอ้เจ้าคน บ้าคลั่งนะครับผมไล่ฆ่าผม ผมคิดว่าเขาอาจจะเป็นฆาตกรที่พวกคุณกำลังตามหาอยู่นะอ้าวงั้นเหรอเดี๋ยวเราจะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสถานที่ของคุณนะอดรอล่ะอย่าไปไหนอุ้ยไอ้บ้า <laughs> โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะไฟฟ้าดับอีกแล้วเดี๋ยวเราต้องแบบอ่าใจเย็นเหรอฉันควรจะต้องแบบซ่อนอยู่ในร้านนี้หรือว่าหนีออกไปวะเนี่ยซ่อนในร้านค้าหรือเสี่ยงที่จะไปรถเพื่อออกจากสถานที่นี้กัน ผมก็ต้องเสี่ยงอยู่แล้วครับผมผมชอบเสี่ยงครับผมเสี่ยงไหมมันก็คงเสี่ยงไปผมขับรถ หนีดีกว่าเฮ้ยทำไมกดไม่ได้วะเฮ้ยทำไมเข้ามาได้วะเฮ้ยทำไมเฮ้ยคือเข้ามาได้วะตาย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 ไปนี่เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้วะอ้าว คุณรอดชีวิต อ้าว Holy Man นี่ map อะไรวะเนี่ยทุกคน มันชื่อว่า map Midnight Retailer นั่นเองนะครับผม ผมบอกเลยว่า map หลายๆ map ไอ้พวกเกมแบบแนวหลอนนะครับผมในอ่า Roblox นะครับผม มันจะมีแบบบาง map มันก็สมเหตุสมผล แต่บาง map มันก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับผม ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองเล่น map ที่มีชื่อว่า Midnight Retailer นั่นเองนะครับผม ดูซิว่าแบบมันจะฮาหรือว่าแบบมันจะสมจริงแค่ไหน อันนี้ผมไม่ได้เอามาล้อเลียนนะครับผม แต่ผมแค่แบบจับประเด็นไอ้ตรงที่ที่มันแบบไม่สมจริงอะเอามาแบบทำเป็นแบบคอนเทนต์ขำๆกันนะครับทุกคนอย่าดราม่านะครับทุกคน <laughs> เฮ้ย เห็นหลายๆ map แล้วเนี่ยที่อยู่ใน Roblox อะเป็นแบบเอ้ยคุณทำงานอยู่ร้านเสื้อผ้าคุณทำงานกะกลางคืนอะไรประมาณนี้ blah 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 มากมายนะครับผมผมเคยเล่นมาหลาย map แล้วนี่เห็นไหมเนี่ย <laughs> ไอ้พวกที่มีคำว่า Midnight นำหน้าเนี่ย Midnight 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 ไอ้พวกเนี้ยเออมันก็ <laughs> ยังไงเนี่ยไปครับทุกคนดูซิว่า map นี้มันจะแบบหลอนหรือว่ามันจะแบบ เอาแค่ฮาอย่างเดียวครับผมไป
ไปกันเลยไปเลยกด
อ่ะเริ่มเกมมานะครับผมคุณดูดิดูรถ <laughs> รถเก๋งคันนี้นะครับผมกำลังวิ่งไปที่ไหนสักแห่งซึ่งสังเกตดูนะครับผมว่าล้อของมันมันไม่ได้วิ่งนะครับผมมันไม่ได้หมุนนะครับผมเหมือนเหมือนเหมือนมันแค่ตัดแปะ <laughs> แค่เริ่มเกมมามันก็ยังขำแล้วนะเนี่ยเออไม่ต้องแบบเอาคอนเทนต์อะไรมากมายครับผมเราเราจะมาจับแบบเอาความแบบตลกขบขันของ map นะครับผม <laughs> ไปอ่าฮะ อันนี้คือเราใช่ไหมเนี่ยที่กำลังขับรถเข้ามาในแบบอ่าสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยอ๋อดูเหมือนว่าผมจะ มาทำงานกะกลางคืนนะครับผมซึ่งผมจะต้องทำการเข้าไปเปลี่ยนกะเพื่อนร่วมงานนะครับผมเออไปข้างในและทักทายเพื่อนร่วมงานของคุณโอเคครับผมได้เลยได้เลยอันนี้ แม่เข้ามาก็ดูดิครับผมรายละเอียด <laughs> ผมดูดูน้ำเลยครับทุกคนนี่มันน้ำหรือว่าอะไรเนี่ยโอ้โหนี่เห็นชุดเราด้วยเอ้ยเราเป็นพระบิดานี่หว่าอ่าถ้าเป็นผมนะผมคงต้องแบบเอาไม้ถูพื้นมาทำความสะอาดน้ำก่อนนะครับผมเนี่ยดูคุณดูดิ <laughs> ไปไปเรามาเข้าเรื่องกันต่อสุดท้ายนายก็มาถึงสักทีนะแม่งใช้เวลานานชิบหายเลยนายเป็นพนักงานคนใหม่ใช่ไหมล่ะอืม นายได้ยินข่าวบ้างไหมฟังดูแล้วมันดูแย่เลยนะสำหรับนายนะแต่แน่นอนมันคงไม่มีอะไรหรอกนะไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกเออไม่เป็นไรฉันโอเคให้ฉันทำอะไรบ้างล่ะฉันเป็นหน้าใหม่ฉันทำอะไรบ้างเอ้ยมันก็ง่ายๆนะงานนี้ไม่มีอะไรนายก็แค่ต้องทำตามโน้ตที่ฉันติดไว้ข้างฝานะก็แค่ทำตามกฎระเบียบและก็ทำตามกฎที่แบบที่ฉันปักโน้ตไว้ให้บนกำแพงนั่นแหละโอเคครับผมเพื่อนเราบอกว่าเนี่ยไม่ต้องห่วงนะนายหน้าใหม่อ่ะนายมาอ่านกฎในตรงนี้ได้เลยเนี่ยกฎระเบียบมันมีอะไรบ้างให้ทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เออโอเค โอ้มีอะไรบ้างกฎเรามาอ่านกันครับผมมันบอกว่าห้ามนอนเล่นขณะทำงานเออไม่ใช่ห้ามนอนหลับขณะทำงานครับผมเป็นคนใจดีกับลูกค้ามันถึงจะถูกเสมอโอเค พูดง่ายคือเราเนี่ยเป็นพนักงานแบบต้องรับได้ทุกอย่างกับลูกค้าที่เขาแบบต่อว่าเราหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดหลังร้านตัวเองหากว่าคุณเอ้ยไม่ใช่หากว่าคุณทำงานในตอนกะกลางคืนก็ระวังไว้ด้วยล่ะอะไรประมาณนี้เหมือนจะว่าแบบจะมีอันตรายมั้งในตอนกลางคืนน่ะการปฏิเสธความรับผิดชอบเราจะไม่รับผิดชอบในกรณีที่คุณตายอ้าวอะไรวะเนี่ย <laughs> อย่างนี้เลยเหรอวะฮะให้ไม่ได้อย่างนี้สิเป็นไงต่อเนี่ยฮะเราอ่านกฎเรียบร้อยแล้วเออไม่ใช่เออเราลืมกดตัว E แบบเพื่อ ยินยอมรับกฎระเบียบเข้าท่านะกฎไอตัวสุดท้ายนี่ผมไม่ค่อยเห็นดีเท่าไหร่ก็คือหากเราตายเขาจะไม่รับผิดชอบโอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่มีประกันเลยหรือ ประกันพนักงานอ่ะอืมเยี่ยมไปเลยนายอ่านกฎแล้วนะนายทำไม พร้อมที่จะเริ่มงานแล้วใช่ไหม ไปที่ด้านหลังและก็กด เริ่มงานได้เลยโอเคครับผมเราต้องไปที่ด้านหลังแล้วก็กดเริ่มชั่วโมงทำงานของเรากดแม่งเลยตรงนี้โอ้สองทุ่มครึ่งนะครับผมเออไม่ใช่สองทุ่มตีสองครึ่งนั่นเองนะครับผมตีสองสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีอ่าแล้วเพื่อนไปไหนเพื่อนกลับเลยเหรอเฮ้ยกลับดีนะเพื่อนกลับดีนะกลับดีกลับดีพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> ฉันไม่น่าเชื่อว่าเขายังไม่เติมเต็มมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย หยิบเสื้อผ้าจากด้านหลังและก็เพิ่มชั้นวางของที่ ครั้ง เฮ้ย สิบสี่ ครั้งเหรอ เฮ้ย พี่เสกโลโซนี่หว่า ไม่เกี่ยวกันแล้วเว้ย เสื้อผ้า ไหนหยิบทีตัวตัวอย่างนี้มาเลยทำไมไม่แบบทำไมแบบไม่หามาแบบเป็นแบบเป็นกล่องนี้เลยวะฮะ เอ้ยแม่งเสียเวลาโอ้แล้วใครมันมาวางอาวุธไว้ตรงนี้วะถามจริง เครื่องยิงจรวดจะเอามาทำไมวะ <laughs> จะยิงปีศาจหรือไงเนี่ย ดูดิทุกคน เอออะไรวะเนี่ยสิ่งที่น่าปวดหัวนะครับผมเกี่ยวกับไอ้พวก map ใน Roblox อ่ะส่วนใหญ่ก็คือเมื่อเราจะต้องทำการแบบจัดสต็อกสินค้านะครับผมโดยเฉพาะผมที่ชอบเล่นแบบแนวหลอนๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเรียกหลอนหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะเรียกฮาแล้วแต่คนคิดนะครับผม <laughs> สำหรับผมผมว่ามันแบบมันฮาๆดีอะดูดิคือนะหยิบเสื้อผ้าจากด้านหลังและเพิ่มชั้นวางของมันบอกประมาณ สิบสี่ ชิ้นเนาะเมื่อสักครู่นี้อันนี้ผมหยิบมาแล้วชิ้นหนึ่งก็ยังเหลือประมาณ สิบสี่ ชิ้นหรือว่า สิบสี่ อีกครั้งของพี่เสกโลโซไม่เกี่ยวกันละเนี่ยผมจะต้องแบบอ่าหยิบทีละชิ้นทีละชิ้นมาวางทีละชิ้นทีละชิ้น ซึ่งรวมทั้งหมดทั้งหมดก็ผมต้องเดินเข้าเดินออกหลังร้านหน้าร้านเนี่ยประมาณ สิบสี่ ครั้งครับผม ซึ่งมันช่างนานชิบหายเฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมก็เล่นไปบ่นไปครับผม เราจะมาดูความกาวของ map นี้กัน <laughs> ไม่รู้มันกาวหรือว่าผมกาว <laughs> แต่ที่แน่ๆครับผม ผมจะต้องทำ quest นี้ให้เสร็จครับผม สิบสี่ ครั้งเดินเข้าเดินออก ยังไงวะไม่ทำให้มันง่ายกว่านี้เหรอฮะเอาทำให้เราเล่นเราก็ยังบ่นอีก โอ้ไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาเลยไอ้น้ำตรงนี้มันรกหูรกตาผมมากเลยทำไมไม่เอาไม้ถูพื้นมาถูออกวะเนี่ยไอ้ยังไงวะ ไอ้เพื่อนร่วมงานของเราอุ้ยกะกลางวันทำไมไม่ทำความสะอาดวะเนี่ยเลิกงานแล้วหมดกะก็แบบเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านเลย แบบว่าไม่เก็บกวาดก็เนี่ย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 ยังไงวะเล่นไปบ่นไปครับผม ประเด็นคือผมวิ่งไม่ได้ด้วยนะครับผม ปกติเราวิ่งเราจะกด shift เนาะเนี่ยมันวิ่งบ่ได้เด้แล้วก็หมอบกด C หรือว่ากด Control ซ้ายเนี่ยแบบหมอบบ่ได้เด้อครับผม มันบ่ให้หมอบเด้มันบ่ให้หมอบ มันบอกห้ามหมอบ เราไม่ศักดิ์ศรีพอเราต้องยืนทำตัวเที่ยงตรงอย่างเดียวมันบอกนี่อีกประมาณ แปด ครั้งด้วยกันครับผมไม่ใช่ สิบสี่ อีกครั้งของพี่เสกโลโซมีประมาณ สี่ ชิ้นว่ะผมเล่นไปบ่นไปพูดไปเนี่ยรู้สึกว่าแบบแป๊บๆเดียววันในการทำ quest เนี่ย สิบสี่ อีกครั้ง มาบเขาให้เหลืออีกประมาณสามชิ้นด้วยกันครับผม ซึ่งในบางครั้งเนี่ยการแปลเนาะการแปลน่าจะใช้ เอ ไอ มั้งแปลในการแปล มันจะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับผม บางทีแบบภาษาอังกฤษที่แปลเป็น ไทยออกมา ผมก็อ่านไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม อันนี้มันเป็นร้านขายเสื้อผ้าได้ไงวะเนี่ย ผมผมดูอ่ะทุกคนคิดเหมือนผมไหมผมว่ามันเหมือนเป็นร้านซักรีดซักผ้ามากกว่านะดูดิยังไงยังไงผมก็ว่ามันเหมือนร้านบริการแบบซักผ้าซักรีดมากกว่า ดูยังไงวะเป็นร้านขายเสื้อผ้าดูดิเหมือนเป็นร้านแบบอ่าแบบทั่วๆไปอ่ะเหมือนร้านงบน้อยอะไรประมาณนี้เออต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเป็นร้านเสื้อผ้าก็ว่าน่าจะเป็นร้านแบบมีงบน้อยอะไรประมาณนี้เอออันนี้ผมไม่ได้ดูถูกนะครับผมแค่แบบแค่แบบให้เห็นภาพเฉยๆครับผมว่ามันเป็นจังไดครับผมอ่านี่ไงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ็ดหยังต่อบัดนี้อะทำอะไรต่อทีนี้
ข่าวด่วนข่าวด่วน
เฮ้ยมีข่าวด่วนมาป่ะข่าวด่วนข่าวด่วนไหนข่าวด่วนตรงไหนวะ
มีคนตายและฆาตกรก็หลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอยปริศนาหากคุณเห็นอะไรที่มันผิดปกติโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย รับทราบโปรดระวังสายด้วย
เออไม่ใช่ต้องเป็นโชคดีของฉันจริงๆที่แบบมันไม่ได้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆในบริเวณที่ฉันทำงานอะนะอย่างน้อยๆฉันก็ทำงานที่ร้านเสื้อผ้าอย่างนี้ด้วยความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็บ่นไปว่าเออเราเนี่ยปลอดภัยละไอ้ฆาตกรข่าวลือมันไม่อยู่บริเวณที่เราทำงาน แต่ทันใดนั้นเองก็มีคุณลุงคนหนึ่ง คุณลุงมาหาเสื้อผ้าหรือไงครับผมคุณลุงดึกๆขนาดนี้วัตถุประสงค์อ่า take care customer โอเคพอผมเราต้องให้บริการลูกค้าดูแลลูกค้าแหละเออสวัสดีครับคุณลุงคุณลุงเลือกของเสร็จหรือยังเนี่ยโอ้โหกางเกงยีนตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คให้แล้วกันเช็คราคาอ่าคุณลุง เลือกหมดมาแล้วใช่ไหมครับผมอะไรวะเนี่ยมันแปลว่าอ่ะใช่ฉันมองหาเสื้อตลอดไปเฮ้ยอย่างวะแปลยังไงแปลอย่างงี้วะเนี่ยฮะ โอเคครับผม
ยี่สิบเหรียญฮะ แค่นี้เนี่ยนะยี่สิบ ดอลลาร์ มึงจะบ้าไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับผมประมาณยี่สิบเหรียญ <sighs> เอาเถอะ ยังไงก็ไงไงก็เอาแล้วจ่ายดีกว่าคุณลุงบอกเออโอเคครับคุณลุง <laughs> งงมากเลยกับคุณลุงเนี้ยยังไงต่อทีนี้อ่าหยิบไม้กวาดจากด้านหลังและทำความสะอาดพื้นนี่ไงครับผมน้ำเปียกแฉะหมดแล้วเนี่ย ไป เราเอาไม้ ขึ้นมาทำความสะอาดกันดีกว่านะครับผมอยู่บนไหนอยู่ใสอยู่ใสเอออยู่ตรงนี้อยู่นี้อยู่บนนี้ไว้ นี่หยิบมาแล้วก็ต้องเอามาเฮ็ดความสะอาดอยู่บนนี้นะครับผมกองที่ห้าเออเรียบร้อยครับผม เอ้ยเรียบร้อยอ่าโอเคค่อยดูแบบ สะอาดขึ้นมาหน่อยอ่าอะไรนะเนี่ยเฮ้ยสิ้นสุดงานผมแล้วอ้าวเวลาเฮ้ยเวลามันมันเดินเปล่าวะ ตอนผมเข้างานนะครับผมก็ตีสองสามสิบสี่เลิกงานก็ตีสองสามสิบสี่วัดอะไรของมึงวะเนี่ยฮะ ขึ้นรถของคุณเพื่อสิ้นสุดการทำงานโอเคครับผมไปทำงานกันไม่ใช่กลับบ้านกัน เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเผื่อจะมีสิ่งแปลกปลอมอะไรตามหลังผมอยู่อ่ะเออไปเรียบร้อยกลับบ้านกันครับผม คืนที่สอง อ่ะคืนที่สองแล้วนะครับผมกับ แบบที่มีชื่อว่า Midnight Retailer นั่นเลยนะครับผมโอ้ยวัตถุประสงค์อะไรวะเนี่ยฮะเข้าไปใน ร้านแล้วก็กดเริ่ม ทำงานได้เลย นะครับผมเราจะมากดตรงนี้เหมือนเดิมนี่หว่าฮะตีสองสามสิบสี่นาที อ้าวแล้วดูดิ ทำไมร้านรกอย่างนี้วะใครมาทิ้งเศษขยะขนาดนี้วะเนี่ยฮะจากสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้นะครับผมคือเศษขยะดูครับผมเนี่ยเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนเขา copy paste copy paste นะดูดิ copy แล้วก็ paste นี่นี่นี่ copy แล้วก็วาง copy แล้วก็วางเห็นไหมครับเศษขยะมันเหมือนกันเลยครับผมคุณดูรูปคนนี้ดิโอ้เหมือนกันเลยนะ เห็นไหม มันก็เหมือนกันนะครับผมมันไม่ได้ต่างกันอะไรมากมาย บอกแล้วไงว่ามันมึงจะจริงจังอะไรนักหนาไอ้ผู้สร้างเขาบอก <laughs> จริงจังอะไรนักหนาวะเขาบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมดูทำไมทำไมผมตัวเตี้ยจังเลยวะเนี่ยเนี่ย ดู เอ้ยทำไมผมเตี้ยจังเลยวะ โอ้ย เนี่ยสูงกว่าผมตั้งเยอะเลยนะเนี่ยผมเป็นคนแคระหรือวะเนี่ยฮะ ปฏิสัมพันธ์เอ่อเลือกมาหมดแล้วใช่ไหมครับผม โอเคครับคุณลุงทั้งหมดก็ประมาณสามสิบแปดเหรียญครับผมเก็บขยะบนพื้นสาม สามเหรอทำไมทำไมบอกว่าสามซ้ายปะอะไรสามซ้ายวะฮะอ่าบอกกูให้เก็บสามแต่ว่า ขยะมีแค่ขยะมันมีถึงสี่กองนี่หว่าเฮ้ย ที่ตัวผมปะเนี่ยเรียบร้อยเสร็จแล้ว ยังไงอีก โอ้ หยิบถุงขยะแล้วเอาไป ทิ้งถังขยะหลังร้าน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตอนนี้ผมระแวงมากเลยกลัว กลัวมันจะมาดักหน้าแล้วก็ดักหลังเฮ้ยเสียงเหมือนมีใครมาหน้าร้านวะ เอามาคิดราคาคิดตังค์ให้ลูกค้าเลยก่อนนะครับผมอย่าบ่นมาก เลือกเสร็จหรือยังครับผม ใช้เวลานานมากเลยในการเลือกเสื้อผ้าแค่สามชิ้นเนี่ยอ่าลูกค้าบ่นลูกค้าบ่นโอเคครับผมคุณเพิ่งเข้ามานะครับผมมันจะนานได้ไงเออเราตอบลูกค้าไปอย่างเงี้ยโอเคมาเราไล่เงิน คิดตังค์คิดตังค์คิดตังค์เว้ยคิดตังค์เว้ยยี่สิบเจ็ดเหรียญครับผม ผมงงกับบทสนทนา งงกับบทสนทนามากเฮ้ย <laughs> ไอ้ไฟดับว่ะ เหมือนเดิมครับผมไอ้ map แบบแนวหลอนๆอย่างเงี้ยใน Roblox ที่ผมสังเกตได้ก็คือจะมีไฟดับ ที่เราแบบทำ quest ไปสักครู่สักสองสาม quest แล้วมันก็จะไฟดับเว้ย และเราก็จะต้องไป ทำการซ่อมไฟไม่หน้าร้านก็หลังร้านแล้วก็โดนปีศาจไล่อะไรประมาณเนี้ย เนี่ย spoil เลยนะทุก map มันเป็นอย่างนี้ <laughs> ไปที่กล่องไฟด้านนอกแล้วก็ซ่อมแซมมันซะโอเคมาซ่อมไฟกันเจโดอืมรู้สึกว่าไฟฟ้ามันจะกลับมาแล้วนะ มันเป็นบักไดว่าแบบชอบมาแบบเฮ้ยเฮ้ย นั่นเสียงอะไรวะเนี่ยฮะ แม่ผู้ใดเฮ็ดอย่างหน้าฮะเนาะฮะค้นหาความผิดปกติโอเคครับผม โอ้นี่มีก้อนอิฐหรือวะหรือว่าอะไรงานดูสิมันมีใครโยนอิฐมา ทางหน้าต่างแล้วเนี่ยฮะ แล้วก็มีโน้ตปักอยู่ในอิฐด้วยสงสัยจังว่าเขาจะเขียนว่าอะไรนะเนี่ยสงสัยจังว่าโน้ตนี้มันจะหมายถึงอะไรคน จะเป็นคนต่อไปเออ อ่าฮะ อืม ตลกสิ้นดีใครมาพูดกับผมอย่างนี้วะฮะโอเค อ่าเดี๋ยวเราคงต้องกลับบ้านแล้วแหละ ไอ้บ้าที่ไหนวะมาพูดกับเราอย่างเงี้ยอย่าให้เจอนะมึง เฮ้ย มีโทรศัพท์มาว่ะ อืมใครมันมาโทร มาดึกดื่นเที่ยงคืนอย่างงี้วะรับดีกว่า ไอ้โยแมนมี พัสดุส่งมาถึงคุณแล้วนะฉันต้องการอยากให้คุณนำมาช่วย ฉันหน่อย ในหลังร้านมาขนของลงหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะไปถึงในไม่ช้าออกมาต้อนรับด้วยล่ะ ตืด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 วางสายไปแล้ว ไปครับผมหลังร้าน เออเผอิญว่าเรามีพัสดุเข้ามาหลังร้านเราพอดีทำการขนพัสดุนะครับผมเอาไว้ในหลังร้านอ้าวทำไมนายสูงจังเลยนะเป็นฝรั่งไงยี่สิบสองกล่องมันน่ารำคาญตรงนี้แหละครับผมโอ้น่ารำคาญตรงนี้ถ้ามันอยู่ไกลนะครับผม ผมก็ต้องแบบเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาขนของ และประเด็นก็คือทำไมมึงไม่ช่วยกูขนของวะกูถามจริงฮะทำอะไรของนายฮะนายทำไมไม่ช่วยเราฮะทำไมไม่ช่วยเราฮะยืนซื้อบื้ออะไรตรงนี้ฮะยืนแอคอยู่ได้ทำไมไม่ช่วยเราขนของวะนายเป็นพนักงานส่งของไม่ใช่เหรอต้องช่วยเราบ้างดิเฮ้ยเล่นไปบ่นไปโว้ยโอ้ยนี่อย่างวะเนี่ยอะมากล่องสุดท้ายแล้วเสร็จสิ้นพอดีไอ้มันขี้เกียจจริงๆเลยอะโอเคเรามาพูดคุยกับคนขับรถกันนะครับผมไปไปไปพูดคุยส่งของเสร็จมันบอกว่าส่งของเสร็จแล้วอ่าดูเหมือนว่ามันมีจะมีสิบสองกล่องนะแพ็กเกจของคุณอะของของคุณอะเฮ้ย <laughs> โอ้โหโอ้โหคุณลุงคุณลุงมาจากไหนคุณลุงมาจากไหนอ้าวหายตัวได้ฮะอ้าวนี่สองคนนัดหัวกันแบบมามันล้อเล่นมาล้อผมเล่นอะไรไงเนี่ย <laughs> ไอ้คุณลุงเมื่อกี้นี่ก็แบบมีความสามารถในการวาร์ปมาแล้วก็วาร์ปหนีไปแล้วเขาก็เข้ามาทักทายเราบอกว่าเฮ้ยทำไมนายมาทำงานคนเดียวอย่างนี้ในยามค่ำคืนอย่างนี้นายไม่กลัวหรือไงเดี๋ยวฉันจะมาหานายใหม่มันบอกโอ้ยคืนที่สามเหมือนเดิมครับผมตีสองสามสิบสี่นาทีแล้วเอ๊ะทำไมไม่ซ่อมกระจกที่มันแตกก็ถามจริงเนี่ยดูดิโอ้ยคุยกับตำรวจตอนนี้มาครับผมดูมาดูมาดูความฮาของแบบนี้กันแล้วคุณตำรวจก็ส่ายหัวไปมาไม่รู้เป็นแปะอะไรไม่รู้ <laughs> คุณดูดิทุกคนก็ส่ายอะไรนักหนาวะคุยกับตำรวจกันเฮ้ยขณะนี้เรากำลังตามหาไอ้ฆาตกรอยู่ไม่ทราบว่าคุณเห็นบ้างไหมผมอยากรู้ว่าคุณเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่าอ๋อไอ้คนที่คุณหมายถึงก็เป็นคนที่แบบน่ากลัวที่มันเข้ามาหาฉันเมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับผมเขามีดวงตาสีขาวไหมเออยายาใช่ครับผมเขามีดวงตาสีขาวหัวล้านหรือเปล่าใช่ครับผมมันหัวล้านเลยแหละผมรู้สึกอันตรายมากเลยเมื่อคืนนี้อันเหรออืมก็ดีแล้วล่ะที่ไม่เป็นไรนะอ่าอาจจะเป็นฆาตกรที่ฉันตามหาก็ได้แต่ยังไงถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์เลวร้ายติดต่อมาได้อยากให้ผมออกจากที่นี่ครับผมผมทำไม่ได้ครับผมผมทำงานกะกลางคืนน่ะเออยังไงก็ตามนะถ้านายพบเห็นเขาแจ้งฉันได้นะเก้าหนึ่งหนึ่งเย่ตำรวจเขาแบบมาสืบหาข้อมูลหาคนร้ายนั่นเองนะครับผมอ่ะไปแล้วเฮ้ยไวแท้ปะเฮ้ยไปไวแท้ไปไวแท้ไปทางไหนแล้วเฮ้ยแมปที่เอาฮา <laughs> เอาเดนี่ไงนี่ไงไอ้คนร้ายคนนี้ทำไมมันรวยขนาดนี้เลยเหรอวะขับรถอะไรเนี่ย Lexus เหรอ Prado เหรอ โอ้คนนี้คุณดูดิครับผม ไม่มีป้ายทะเบียนซะด้วย คนรวยขนาดนี้บ้าเป็นฆาตกรได้ไงวะถามจริง โอ้ดูน่ากลัวทุกคน ทำไมมึงชอบส่ายหัวอย่างไรปะฮะกูจะส่ายหัวทำไม เอาเลือกกางเกงยีนตัวเดียว
เอ้าคุณลุง
อ่ะไม่พูด จุดจุดจุด
คุณลุงทำให้ผมกลัวนะเมื่อคืนนี้รู้ไหม
<laughs> เฮ้ยโทษทีสำหรับเรื่อง
เมื่อคืนนี้นะ
ฉันบอกนายแล้วไง ว่าฉันจะมาเจอนายอีกนะนี่
คุณลุงกำลังทำให้ผมกลัวอยู่นะครับ
อ่ะตัวเอกระบน เฮ้ยกลัวอะไรฮะกลัวอะไรเอ่อช่างมันเถอะเดี๋ยวผมจะคิดตังค์ให้ประมาณห้าสิบห้าเหรียญครับผม อ๋องั้นเหรองั้นเหรอโอเคงั้นไว้เจอกันใหม่ล่ะพ่อหนุ่มอะไรวะเนี่ยเข้ามาซื้อผ้าระบนพึมพำแล้วก็แบบออกไป ตามไปดีกว่าตามดีกว่า ตาลุงคนนั้นทำให้ผมกลัวจริงๆอ่ะเออ ตัวเอกระบนนะครับผม อ้าว อ้าว ผมเห็นเต็มตาเลยครับทุกคน พุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้รถอ่ะ ตำรวจเสียงข้างนอกโอเคครับผม เราเห็นอ่าตาเลยอ่ะเออว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ <laughs> ดูความแบบฮาของแบบนี้ครับผม <laughs> เดี๋ยวจะฮากว่านี้อีก อ้าวไอ้ลุงโอ้เฮ้เอาโอ้เฮ้อะไรครับผมโอ้เฮ้มันจะแรปยังไงฮะลุงคุณลุง คุณลุงเป็นคนทำเหรอเรื่องนี้ฮะคุณลุงเป็นทำเหรอ ฉันบอกนายแล้วไง นายไม่ควรจะมาทำงานอยู่ตรงนี้นะไอ้พ่อหนุ่มน้อยและตอนนี้ นายอ่ะ ก็เป็นเหยื่อรายต่อไปของฉัน เอาวัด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 วิ่งกลับไปข้างในโอ้โห ดูครับผมมันจะไล่ฆ่าผมแต่มันไม่มีแรงอะ <laughs> เลยเดินแค่นี้จะมาไล่ฆ่าผมโอ้ยมันจะตลกไปไหนเนี่ย เรียบร้อย นั่นแล้วก็หายไปแล้ว โอ้แล้วก็หายไปแล้ว โอ้นั่นเกือบไปแล้วนะเนี่ยแต่ต้องโทรหาตำรวจแล้วล่ะโอเคครับผม
เอาสุดท้ายเราก็ต้องโทรหาตำรวจโทรหาตำรวจนะครับผมเก้าหนึ่งหนึ่ง
โทรแม่งเลย
กึ่ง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 ฮัลโหล อันนี้คือสถานีตำรวจมีอะไรให้เราช่วยไหม
เออคือว่าผมต้องการความช่วยเหลือครับผมมันมีไอ้เจ้าชายเออไอ้เจ้าคน บ้าคลั่งนะครับผมไล่ฆ่าผมผมคิดว่าเขาอาจจะเป็นฆาตกรที่พวกคุณกำลังตามหาอยู่นะอ้าวงั้นเหรอเดี๋ยวเราจะส่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจไปสถานที่ของคุณนะ
อดรอล่ะ
อย่าไปไหนอุ้ยไอ้บ้า <laughs> โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะไฟฟ้าดับอีกแล้วเดี๋ยวเราต้องแบบอ่า ออกใจเย็นเหรอฉันควรจะต้องแบบ ซ่อนอยู่ในร้านนี้หรือว่าหนีออกไปวะเนี่ยซ่อนในร้านค้าหรือเสี่ยงที่จะไปรถเพื่อออกจากสถานที่นี้กัน ผมก็ต้องเสี่ยงอยู่แล้วครับผมผมชอบเสี่ยงครับผมเสี่ยงไหมมันก็คงเสี่ยงไปผมขับรถ หนีดีกว่าเฮ้ยทำไมกดไม่ได้วะเฮ้ยทำไมเข้ามาได้วะเฮ้ยทำไมเฮ้ยคือเข้ามาได้วะตาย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 ไปนี่ เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้วะอ้าว คุณรอดชีวิตเย้ ผมรอดชีวิตมาทุกคน
Much, much later.
อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมของ Midnight Retailer นะครับผม ซึ่งเนี่ยคือ ซึ่งแบบสรุปเลยก็คือแบบเรื่องราวจะประมาณว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานทำงานในกะกลางคืนในร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง เนาะเริ่มแรกเดิมทีเราก็ขับรถไปทำงานตามปกตินั่นแหละแล้วเราก็เข้าไปเปลี่ยนกะกับเพื่อนร่วมงานของเรา แต่ทีนี้มันก็มีการประกาศข่าวในอ่าวิทยุว่ามันมีคนร้ายฆาตกรคนหนึ่งได้ฆ่าชายคนหนึ่งที่ตายแล้วก็เขาก็หลบหนีไป ไอ้เราก็ดีใจนะว่าเออค่อยยังชั่วหน่อยที่แบบเหตุการณ์ฆาตกรรมอ่ะมันไม่ได้เกิดที่ละแวกที่เราทำงานนะครับผมอยู่มาวันหนึ่งเราทำงานไปสองสามวันมันก็มีชายปริศนาคนเนี้ย เดินเข้ามาข้างหลังผมคุณเห็นไหมครับผมตอนที่ผมกำลังอ่า ทำการ ขนของเข้าหลังร้านอะเออทีนี้ แล้ววันถัดมามันก็แบบขับรถสรูเลย มันจะเป็นเล็กซัสหรือเปล่านะมันขับมาแล้วก็แบบทำท่าทีมาซื้อผ้า ซื้อเสื้อผ้าร้านผมแล้วก็ มันก็เดินออกไปอ่ะเออแล้วก็พอสับเสร็จปุ๊บเนาะซื้อเสร็จแล้วมันก็แบบไปแล้วทีนี้มันก็เอารถคันไหนไม่รู้อะ มันคงรวยนะ <laughs> ขับรถกระบะวีโก้หรือเปล่า มาชนแบบ เสาไฟฟ้าแล้วทีนี้ก็แบบเราก็ออกไปดูเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็แบบไล่บี้ผมเลยครับผมแต่ทีนี้ผมก็ต้องเอาตัวรอดด้วยการซ่อนอยู่ในร้านเลยหรือว่าก็ขับรถหนีซึ่งผมเลือกที่จะแบบขับรถหนีก็เป็นการจบแบบ Good Ending นะครับผมเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยผมจะมาลองแบบอ่าไม่ออกจากร้านนะครับผมผมจะซ่อนอยู่ในร้านดูซิว่ามันผมจะจบแบบว่าแบบไหนแบบว่า Good Ending หรือว่าจะเป็น Bad Ending นะครับผมในนี้มันบอกไว้เปล่าอ่านี่ไงคุณได้รับสามสิ้นสุดหรือไม่ หมายความว่าแบบเราจะสามารถทำ challenge ในการแบบจบแบบสามแบบได้หรือไม่ เดี๋ยว อี พี ต่อไปครับผมเรามาเจอกันสำหรับวันนี้ก็ bye ครับผมเกมฮาเกมฮา